สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคน คลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆครับมาทำความรู้จักกับประเภทของโปเกมอนว่ามาชนะทางแพ้ทางยังไงกันบ้าง โดยมีหลักการที่จำง่ายๆครับเพียงแค่จินตนาการ ต้องอธิบายก่อนว่าระบบที่ใช้ในเกมโปเกมอนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ภาคแรกครับจนถึงปัจจุบัน มันคือระบบการจับคู่ประเภทนั่นเอง เป็นตัวตัดสินการแพ้ชนะทางกัน เหมือนกับการเป่ายิงฉุบอะซึ่งส่งผลต่อความได้เปรียบเสียเปรียบในการต่อสู้ มันจึงทำให้เกิดการวางแผนในการจัดทีม การคิดค้นกลยุทธ์ที่หลากหลาย และด้วยรูปแบบนี้แหละครับ มันคือความสนุกของเกมโปเกมอน ในปัจจุบันครับโปเกมอนเนี่ยมีถึง 18 ประเภท ประกอบไปด้วย ไฟ น้ำ หญ้า ไฟฟ้า normal ดิน น้ำแข็ง ต่อสู้ หิน พิษ บิน พลังจิต แมลง ผี ความมืด มังกร เหล็ก และแฟรี่ 18 ประเภทเลยนะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ ยังไม่รวมเรื่องที่แบบจะต้องมาจำว่าไอ้นี่แพ้ทางชนะทางยังไง และในวันนี้เองผมมีเคล็ดลับที่จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถจดจำได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน เคล็ดลับนั้นก็คือ การอิงประเภทของแต่ละประเภทครับตามโลกความเป็นจริงนั่นเอง เพราะประเภทในเกมโปเกมอนเนี่ยเกือบทั้งหมดครับมันอิงมาจากตามโลกความเป็นจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคย ซึ่งประเภทที่เราจะมาพูดถึงกันก่อนเลยเนี่ยก็คือ 3 ประเภทนี้นั่นเองครับ ไฟ น้ำ และหญ้า นี่คือ3ประเภทเริ่มต้นครับที่ผู้เล่นทุกคนจะได้เข้าถึงเป็นระดับแรกของเกมโปเกมอนทุกๆภาค เริ่มจากประเภทน้ำก่อนเลยครับ ที่มีคุณสมบัติในการดับไฟในโลกความเป็นจริงใช่ไหมครับ ซึ่งในโลกของโปเกมอนเนี่ยก็เช่นกันครับ น้ำดับไฟ และไฟก็เผาหญ้า แล้วหญ้าหรือพืชเนี่ยครับมันต้องอาศัยน้ำครับในการเจริญเติบโต มันต้องมีการดูดซับน้ำใช่ไหมนั่นแปลว่าหญ้าต้องชนะทางประเภทน้ำครับ ซึ่งมันก็แค่นั้นแหละครับ เป็น logic ที่แบบง่ายๆทุกคนก็รู้ มันก็อิงทุกอย่างครับตามธรรมชาติในโลกจริง เป็นเคล็ดลับครับที่จำได้ง่ายที่สุดแล้ว เรามาเริ่มที่ประเภทไฟกันก่อน ซึ่งไฟเนี่ยนอกจากมันจะเผาหญ้าได้แล้วเนี่ย มันมีคุณสมบัติครับในการเผาเหล็กด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้ว ว่าเหล็กนั้นโดนไฟปุ๊บหลอมละลายแน่นอน ประเภทไฟครับจึงชนะประเภทเหล็กนั่นเองครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามีอะไรอีกล่ะที่ไฟชนะได้อีก ใช่แล้วครับ ประเภทแมลงครับ แมลงที่โดนไฟเข้าไปยังไงครับ ก็ต้องถูกเผาจนแบบไม่เหลือซากอ่ะ และนอกจากชนะประเภทแมลงแล้ว ประเภทไฟครับ ชนะประเภทน้ำแข็งอีกด้วย อย่างในโลกของความเป็นจริง น้ำแข็งที่โดนไฟก็ต้องละลายอย่างแน่นอน ถูกไหม และต่อไปครับมาดูกันที่ประเภทน้ำสำหรับน้ำครับที่สามารถดับไฟได้อย่างที่ทุกคนรู้ น้ำก็ยังมีคุณสมบัติครับในการชำระล้างดิน ให้สลายตัวออกไป ดินที่โดนน้ำเนี่ยก็ย่อมเกิดการแตกสลายพังทลายลง เช่นเดียวกันกับหินครับที่ย่อมถูกน้ำกัดกร่อน จนเกิดการสึกกร่อนและแตกพังไปในที่สุด และสำหรับประเภทหญ้านอกจากดูดซับน้ำเพื่อเจริญเติบโตแล้วก็ยังมีคุณสมบัติที่ดูดซับแร่ธาตุและสารอาหารจากดิน ซึ่งดินเนี่ยมาประกอบไปด้วยเศษหินต่างๆครับปะปนอยู่ใช่ไหมล่ะครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลครับทำให้จำง่ายๆครับโปเกมอนประเภทหญ้าครับชนะทางประเภทดินและหินนั่นเอง มาดูกันต่อที่ประเภทไฟฟ้า ประเภทที่ทุกคนครับคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับกับธาตุไม้ตายอันโด่งดังครับอย่างไฟฟ้าแสนโวลต์ที่ช็อตโปเกมอนได้ทุกตัวไม่เลือกหน้า แต่สำหรับในเกมครับประเภทไฟฟ้านั้นชนะทางได้เพียงแค่ 2 ประเภทเท่านั้นครับนั่นคือประเภทน้ำและประเภทบิน การที่ไฟฟ้าชนะทางประเภทน้ำได้นั้น เพราะว่าแร่ธาตุในน้ำนี่แหละครับมันมีคุณสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้า เมื่อกระแสไฟฟ้าครับมีการรั่วไหลครับลงไปในน้ำเข้าแล้วก็ มันก็จะเกิดการกระจายออกไปครับแล้วก็เป็นอันตรายอย่างแน่นอน เช่นเดียวกันกับโลกของโปเกมอนครับที่เมื่อไฟฟ้าครับไปโดนโปเกมอนที่ใช้น้ำเข้าแล้วก็ มันก็จะสร้างอันตรายครับที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อโปเกมอนตัวนั้นได้ไม่ต่างกัน และสำหรับประเภทบินนั้น นกหรือสัตว์ปีกครับที่กำลังบินอยู่บนฟากฟ้า หากถูกฟ้าผ่าเข้าครับร่วงลงมาแน่นอนครับถึงตายได้เลย ประเภทต่อไปครับนั่นก็คือประเภท normal หรือปกตินั่นเองครับ นี่เป็นประเภทที่ไม่สามารถเอาชนะประเภทไหนได้เลย Oh my god และนอกจากจะไม่ชนะใครแล้วเนี่ย ประเภท normal ก็ยังโจมตีเพราะว่าประเภทบางประเภทไม่เข้าอีกด้วย ต้องอธิบายอย่างนี้ว่า มันมีการโจมตีในแบบที่เรียกว่าตีไม่เข้าอยู่ด้วยครับ ที่ทำให้ damage เข้าเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งถ้าให้ลองเปรียบเทียบครับ normal กับอะไรสักอย่าง ให้เพื่อนๆครับ นึกถึงคนธรรมดาเดินดินไร้ซึ่งพลังใดๆ หากเอามาเปล่าๆครับ ไปต่อยเข้ากับของแข็งอย่างหิน หรือเหล็กแล้วก็ บอกเลยครับว่าไม่เจ็บหนักก็หักแน่นอนอ่ะ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะมันยังมีอีกหนึ่งประเภทที่ normal ไม่สามารถทำอะไรได้เลย นั่นคือประเภทผีนั่นเอง ถ้าเราอิงจาก logic ของโลกของเรา คนกับผีเนี่ยก็ไม่สามารถสัมผัสหรือแตะเนื้อต้องตัวกันได้อยู่แล้ว ถูกไหม และประเภทต่อไปครับก็คือประเภทดินครับ สำหรับประเภทดินนั้นถือว่าเป็นอีกประเภทครับที่ค่อนข้างเก่งกาจและสามารถชนะทางได้ถึง 5 ประเภทเลยทีเดียวครับ นั่นคือประเภทไฟ ไฟฟ้า พิษ หิน และเหล็ก เริ่มกันที่ดินปะทะไฟทำไมดินครับถึงชนะไฟกันได้นะ นั่นก็เป็นเพราะว่าดินเนี่ยมีความสามารถครับในการดับไฟครับ โดยการปกคลุมไฟให้อ่อนลง จนไม่สามารถลุกลามได้ ส่วนสำหรับไฟฟ้านั้น เป็นเพราะดินเนี่ยไม่ได้เป็นตัวนำไฟฟ้าครับ จึงมีคุณสมบัติที่ต้านไฟฟ้าได้ กระแสไฟฟ้าจึงไม่สามารถไหลผ่านหรือสร้างอันตรายใดๆครับให้แก่ดินได้นั่นเอง และด้วยโครงสร้างของดินนั้นยังมีความสามารถครับในการดูดซับและกักเก็บสารพิษได้อีกด้วย จึงทำให้ประเภทพิษครับไม่สามารถทำอันตรายต่อโปเกมอนดินได้ และสำหรับประเภทหินและเหล็กก็มีเหตุผลคล้ายคลึงกันครับ นั่นคือ ดินมีความสามารถในการเร่งกระบวนการการกัดกร่อนของทั้งสองได้ อย่างเช่นหิน ถึงแม้จะมีความแข็งแรง แต่ถ้ามันเกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นดินแล้วก็ หินก็ย่อมเกิดการกัดกร่อน ผุพัง และแตกสลายในที่สุดครับ คล้ายกันกับเหล็ก ที่ถ้าหากถูกฝังลงในดิน ก็เกิดการกัดกร่อน และเกิดสนิมจนเสื่อมสภาพไปในที่สุด และต่อมาครับเรามาดูกันต่อครับที่ประเภทน้ำแข็ง เพื่อนๆครับลองจินตนาการตามผมนะ ถ้าหญ้าหรือพืชเนี่ยต้องมาเจอกับอุณหภูมิที่ต่ำลงมากๆจนกลายเป็นน้ำแข็ง มันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าพืชจะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ จนหยุดการเจริญเติบโตและตายลงในที่สุด เช่นเดียวกันกับดิน ที่หากเจออุณหภูมิที่ต่ำลง จนเกิดกลายเป็นน้ำแข็งที่ปกคลุมทั่วพื้นดินแล้วก็จะทำให้เกิดการอ่อนแอลงของชั้นดิน และเกิดการแตกหักไปนั่นเอง และโปเกมอนประเภทน้ำแข็งก็ยังสามารถจัดการกับโปเกมอนประเภทบินได้ด้วยเช่นกันครับ เพราะนกหรือสัตว์ปีกครับหากเจออุณหภูมิที่ติดลบจนกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายต่อปีกจนไม่สามารถที่จะบินต่อไปได้แน่นอน และนอกจากสามประเภทนี้แล้วก็ยังมีประเภทมังกรที่แพ้ให้กับน้ำแข็งอีก มังกรเนี่ยถึงแม้จะไม่มีตัวตนอยู่จริงในโลก แต่หากดูจากลักษณะทางกายภาพของมัน ก็จะพบว่ามีความคล้ายคลึงกับสัตว์ประเภทเลื้อยคลาน ซึ่งเป็นสัตว์เลือดเย็นที่ปรับอุณหภูมิภายในร่างกายไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่อาศัย ถ้าหากมันไปเจอกับอุณหภูมิที่เย็นยะเยือกของประเภทน้ำแข็งแล้วก็จะส่งผลให้อุณหภูมิในร่างกายของมันเนี่ยเย็นลงอย่างฉับพลันจนเกิดความเสียหายอย่างหนัก เป็นเหตุให้โปเกมอนมังกรพ่ายแพ้ต่อประเภทน้ำแข็งนั่นเองครับ ต่อมาครับก็จะมาดูกันต่อที่ประเภทต่อสู้ โดยประเภทแรกครับที่ประเภทต่อสู้เนี่ยสามารถเอาชนะทางได้นั้นก็คือประเภท normal นั่นเองครับ หากเปรียบกับประเภท normal กับคนธรรมดาแล้วก็เปรียบได้ว่าประเภทต่อสู้เนี่ยเป็นนักสู้กล้ามโตนั่นเองครับ หากนักสู้เนี่ยที่ร่างกายบึกบึนไปต่อยใส่คนธรรมดาเนี่ยแน่นอนครับว่าเจ็บ อย่าว่าแต่คนเลยครับ แม้แต่น้ำแข็งหรือหินเนี่ยหากถูกต่อยหรือเตะเข้าไปเนี่ยแตกหักได้เหมือนกันนะ หรือแม้แต่เหล็กอ่ะโดนต่อยเข้าไปคือหักงอได้เหมือนกัน ต้องลองจินตนาการครับว่าเป็นนักสู้ที่โหดเอามากๆ เป็นระดับยอดมนุษย์อ่ะ อะไรที่มันแข็งๆแพ้ต่อสู้หมด และนอกจากนี้ครับยังมีประเภทความมืดครับที่แพ้ทางต่อประเภทต่อสู้เช่นกัน ความมืดเนี่ยมันคือประเภทที่เป็นตัวแทนแห่งความชั่วร้ายครับ มันคือฝ่ายอธรรม และแน่นอนครับว่าฝ่ายอธรรมเนี่ยต้องพ่ายแพ้ต่อฝ่ายธรรมะ แพ้ให้กับยอดมนุษย์ครับหรือซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งก็คือประเภทต่อสู้นั่นเอง ต่อมาเนี่ยที่เราจะมาดูกันต่อคือประเภทหินครับ โดยประเภทแรกที่แพ้ทางต่อประเภทหินนั่นก็คือประเภทไฟ นั่นเป็นเพราะหินเนี่ยมีความทนทานต่อไฟ และไม่สามารถถูกทำลายจากการเผาไหม้ได้ และยังมีอีก 3 ประเภทครับที่หินสามารถเอาชนะได้ นั่นคือประเภทน้ำแข็ง ประเภทบิน และประเภทแมลง ซึ่งในความเป็นจริงถ้าทั้ง 3 อย่างนี้เข้ามาปะทะเข้ากับหิน ต้องบอกเลยครับว่าเรียบร้อยแน่นอนไม่เหลือ อย่างถ้าหินปาใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งก็แตก ปาใส่นก นกก็ร่วง ถ้าเอาไปปาใส่แมลง แมลงก็เละ ไม่เหลือครับ มาดูกันต่อกับประเภทพิษสำหรับพิษนั้นชนะได้เพียงแค่ 2 ประเภทเท่านั้น ประเภทแรกครับก็คือประเภทหญ้า ซึ่งแน่นอนว่าพืชเมื่อโดนสารพิษเข้า ก็ย่อมถูกยับยั้งการเจริญเติบโต และตายลงในที่สุด และประเภทที่2ครับก็คือประเภท fairy สำหรับประเภท fairy ครับเป็นอีกหนึ่งประเภทครับที่ไม่ได้มีอยู่ในโลกความเป็นจริง แต่ถ้าหากเปรียบเทียบอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย fairy ก็เปรียบได้กับธรรมชาติ เป็นความสะอาดและบริสุทธิ์ แต่สำหรับประเภทพิษนั้น มันก็เปรียบได้เหมือนกับมลพิษที่เข้ามาทำลายธรรมชาติอันบริสุทธิ์นั่นเอง เหมือนกับโรงงานครับที่ปล่อยความพิษทางอากาศ หรือปล่อยของเสียลงแม่น้ำจนทำให้เกิดผลเสียต่อธรรมชาติตามมา และประเภทต่อไปครับที่จะพูดถึงนั่นคือประเภทบินสำหรับนกหรือสัตว์ปีกเนี่ยแน่นอนครับว่าประเภทอย่างแมลงก็ต้องเป็นเหยื่ออันดับหนึ่งครับของประเภทบินแน่นอน และนอกจากแมลงเนี่ยยังมีประเภทหญ้าครับที่แพ้ทางโปเกมอนบินอีกเช่นกัน นั่นเป็นเพราะว่านกนั้นคือสัตว์ที่บินอยู่บนฟ้า และจู่โจมเหยื่อที่อยู่บนดิน หากนกต้องการจะจัดการกับพืชแล้วก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการเหยียบย่ำหรือการโฉบจิก และยังมีอีกประเภทหนึ่งที่แพ้ให้กับประเภทบิน นั่นคือประเภทต่อสู้ ประเภทต่อสู้เนี่ยก็ถือว่ายกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ว่าเปรียบได้เหมือนยอดมนุษย์ใช่ไหมล่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะกล้ามโตหรือเก่งกาจแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเจอศัตรูที่บินได้เนี่ยก็ต้องเกิดความลำบากไม่น้อยจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยประเภทบินจึงเป็นภัยอันตรายต่อประเภทต่อสู้ครับ มาต่อที่ประเภทพลังจิต ซึ่งสิ่งที่พลังจิตเอาชนะได้ อย่างแรกก็คือประเภทต่อสู้ครับ ถึงแม้ว่ายอดมนุษย์ครับจะมีพลังกายที่แข็งแรงสูงส่งเตะต่อยแรงแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าหากต้องต่อกรกับพลังเหนือธรรมชาติอย่างเวทมนต์หรือพลังจิตเนี่ยแน่นอนครับว่าสู้ยากมากๆ แล้วก็ยังมีโปเกมอนประเภทพิษที่แพ้ต่อพลังจิตเช่นเดียวกัน สารพิษเนี่ยแม้จะทำอันตรายทางกายภาพได้ แต่สำหรับพลังจิตที่อยู่เหนือพลังกายภาพ ก็ย่อมสามารถแทรกแซงและจัดการพิษต่างๆ ได้อย่างแน่นอน และยังไม่ใช่แค่นั้นนะ เพราะยังมีอีกหนึ่งประเภทที่ประเภทพลังจิตไม่สามารถทำอะไรใส่ได้เลย นั่นคือประเภทความมืด เป็นเพราะพลังจิตเปรียบเสมือนพลังที่จะเล่นงานความคิดและจิตใจของคน แต่สำหรับประเภทความมืดที่มีจิตใจถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด พลังจิตจึงไม่สามารถเข้าถึงจิตใจตรงนี้ได้เลย และสำหรับประเภทต่อไปนั่นคือแมลง ประเภทแมลงครับสามารถเอาชนะประเภทหญ้าได้ครับ ก็เหมือนกับโลกของเราครับที่แมลงเนี่ยมันกัดกินพืช และประเภทแมลงครับยังชนะทางประเภทพลังจิตได้อีกด้วย ซึ่งสำหรับเหตุผลตรงนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปครับตรงที่ผมพูดถึงพลังจิตนิดนึง คนเราเนี่ยโดยส่วนมากครับจะมีพื้นฐานความกลัวครับอยู่ทั้งหมด 3 อย่าง ผี ความมืดและแมลงใช่ไหม ซึ่งทั้ง 3 ประเภทนี้ครับคือประเภทที่ชนะทางต่อประเภทพลังจิต เพราะเบื้องลึกของจิตใจของคนครับเกือบทุกคนเลยนะ จะกลัวต่อผีความมืดและแมลง จึงเป็นเหตุผลครับที่ประเภทพลังจิตครับแพ้ทางต่อประเภทแมลง แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดครับ เพราะยังมีอีกหนึ่งประเภทครับที่แพ้ต่อแมลง นั่นคือความมืด ความมืดเนี่ยเป็นตัวแทนความชั่วร้ายฝ่ายอธรรมใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่แมลงชนะความมืดได้ นั่นก็เพราะแมลงเปรียบได้กับมาสค์ไรเดอร์นั่นเองครับ เฮ้ย ผู้ผดุงความยุติธรรมครับ คอยต่อกรกับเหล่าร้าย ซึ่งหลายๆตัวเนี่ยจะมีคอนเซปต์ครับในการออกแบบมาจากแมลง จริงไหมจริงไหมสิ่งนี้แหละครับ ก็มีอิทธิพลครับมาถึงโปเกมอน เป็นเหตุผลครับที่ทำให้แมลงครับชนะความมืดได้นั่นเอง และต่อไปครับมาดูกันที่ประเภทผี สำหรับประเภทผีครับก็เป็นหนึ่งในประเภทร่วมกับประเภทแมลงและความมืด ที่ชนะทางประเภทพลังจิตได้ แต่นอกเหนือจากพลังจิตแล้วครับ ประเภทผียังชนะทางประเภทผีด้วยกันอีกด้วย หากผีนั้นมีอยู่จริง สิ่งที่เห็นและสัมผัสผีได้ก็ควรเป็นผีด้วยกัน เหมือนกับคำว่า ผีเห็นผี นั่นแหละฮะ เรามาดูกันต่อครับกับประเภทความมืด ซึ่งความมืดเนี่ยเป็นหนึ่งในประเภทที่ชนะพลังจิตได้ครับ เหมือนกับผีและแมลง แต่อีกหนึ่งประเภทครับที่แพ้ต่อความมืดได้ครับ คือประเภทผีครับ ผีเนี่ยต้องอาศัยอยู่ในความมืดครับในการดำรงอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับความมืดเนี่ยจึงมีอิทธิพลครับที่ส่งผลต่อพลังของผี จึงทำให้ความมืดมีพลังอำนาจที่เหนือกว่าผีนั่นเองครับ มาต่อที่ประเภทต่อไปครับ ประเภทมังกร เป็นหนึ่งในประเภทที่แข็งแกร่งมากที่สุด และที่สำคัญนะ ความแข็งแกร่งของมังกรที่อยู่บนจุดสูงสุดของทุกประเภท ซึ่งมันก็คงไม่มีพลังอะไรครับ ที่จะแข็งแกร่งมากพอที่จะล้มมังกรได้ นอกจากพลังมังกรด้วยกันเองนี่แหละ แต่ก็ใช่ว่าเอาชนะทุกประเภทได้ทั้งหมด เพราะยังมีประเภทอย่างแฟรี่ครับที่มังกรไม่สามารถสร้างความเสียหายได้เลยครับ ส่วนเหตุผลนั้นผมขอเก็บไว้พูดในประเภทของแฟรี่แล้วกันเนาะ มาดูกันต่อครับกับประเภทเหล็กสำหรับเหล็กนั้นมันคือของแข็ง ถ้าหากเราเอาเหล็กเนี่ยไปทุบตีใส่หิน แน่นอนครับว่าหินแตก เช่นเดียวกันกับน้ำแข็งครับ ที่ไม่แข็งพอที่จะต้านทานความแข็งแรงของเหล็กได้ และยังมีประเภทแฟรี่ครับที่แพ้ทางต่อประเภทเหล็กเช่นกัน ซึ่งเรื่องนี้ครับเราต้องย้อนกลับไปครับถึงนิทานพื้นบ้านของยุโรปนะครับจำกันแบบนี้เลย เรื่องเล่ามีอยู่ว่านางฟ้านั้นอ่อนแอครับเมื่อสัมผัสกับเหล็ก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือจะเป็นวัตถุต่างๆครับที่ทำขึ้นด้วยเหล็ก จะมีคุณสมบัติที่แบบต้านทานและจัดการกับพลังของนางฟ้าได้ ซึ่งจากนิทานเรื่องนี้มันจะช่วยให้เพื่อนๆครับสามารถจดจำได้ว่าประเภทแฟรี่แพ้ทางให้กับประเภทเหล็ก และในที่สุดประเภทสุดท้ายของทั้ง 18 ประเภท นั่นคือประเภทแฟรี่ครับ อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้แฟรี่เนี่ยไม่รับความเสียหายต่อประเภทมังกรใช่ไหมแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ประเภทแฟรี่ก็ยังสามารถชนะทางประเภทมังกรได้อีกด้วย เรียกได้ว่าถูกใส่มาเพื่อฆ่ามังกรชัดๆอะว่าตามตรงนะมันใส่มาเพื่อเนื้อมังกรในเกมแหละ ส่วนเหตุผลนั้นต้องใช้จินตนาการกันสักนิดนึงในนิยายแฟนตาซีมังกรเปรียบได้กับสัตว์ประหลาดที่ชั่วร้ายอันตรายซึ่งความชั่วร้ายนะครับจะต้องพ่ายแพ้กับแสงสว่างเสมอจึงเปรียบได้กับประเภท fairy ครับที่เป็นตัวแทนของพลังศักดิ์สิทธิ์อันบริสุทธิ์ที่จะสยบพลังชั่วร้ายของมังกรลงไปได้ เช่นเดียวกันกับประเภทความมืดครับที่เป็นตัวแทนของความชั่วร้ายก็เป็นอีกประเภทที่แพ้ทางให้กับประเภท fairy เช่นกัน แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับยังมีอีกหนึ่งประเภทครับที่แพ้ให้กับ fairy นั่นคือประเภทต่อสู้ครับซึ่งเหตุผลนั้นคล้ายๆกับการที่ต่อสู้เนี่ยแพ้พลังจิตอารมณ์แบบต่อยเตะแรงแค่ไหนถ้าเจอพลังเวทเข้าไปก็สู้ไม่ได้แน่นอน และทั้งหมดนี้ครับ18ประเภทที่ว่ามาจะช่วยให้เพื่อนๆจำประเภทของโปเกมอนให้เข้าใจในแบบ logic โลกจริงง่ายขึ้นเป็นหลักการตามจริงที่เราสามารถเรียนรู้ได้และถ้าดูจบแล้วยังจำไม่หมดเนี่ยดูเพิ่มอีกสักรอบก็ได้นะ